I can't seem to look away. I'm hanging on a word.
จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ วันนี้ วันนี้เราไปทำอะไรที่นี่เอ่ยอ๋อ เซเว่นอีเลฟเว่นหรอ นี่คือแลนด์มาร์คที่ใหม่ของ พัทยาใต้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาสามารถมาได้นะ เป็นรูปเรือแบบนี้เลย เป็นเซเว่นรูปเรือนะจ๊ะ เราไปซื้ออะไรกิ รู้สึกหิวยังเลยอ่ะ เข้าไปเซเว่นดีกว่าป้าตามมาเราจะดูว่ามีอะไรบ้าง โซนนี้ก็จะเป็นโซนมีพวกเครื่องสำอาง แล้วก็จะเป็นพวกครีมบำรุงลงบำรุงหน้าคืออยู่โซนฝั่งนี้นะนะคะ ต่อไปก็จะมีพวกอาบแดด โลชงโลชั่นก็อยู่ตรงนี้นะคะ และอีกถัดมาอีกถัดมาอีกหน่อยก็จะเป็นโซนพวกสบู่ ยาสระผมนะคะ จะเป็นสบู่ยาสระผมนะคะ เราจะไปต่อไปเราจะเป็นโซนร้านโซนอาหารแล้วก็เป็นเครื่องดื่มนะคะ จะมีกับมีขนมปังน่ากินมากเลย ดูสิมีขนมปงขนมปัง อันนี้อะไรหรอ โบโลน่าแซนด์วิชโอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะ ดูสิมาดูฝั่งนี้เร็วๆ นี่มาดูพิซซ่าเร็วหน้าอะไรเยอะแยะเลย สินค้าน่ากินมากเลย มีพายด้วย มีพายสับปะรด พายไก่ สองชิ้นลดตั้งห้าบาทเลยนะ ต้องลองแล้วนะ เป็นโซนขนมปัง แล้วก็มีอาหาร มีอาหารเช้าเป็นเบรกฟาสต์ได้ มีทั้งไอศครีม ดูอาหารเราก็จะมีอาหารด้วย ไปต่อโซนของของทานเล่นดีกว่าเป็นมาม่า มีโซนมาม่า ดูสิมีแมงกะพรุนด้วยคุณ ถ้าใครสนใจพวกโฆษณาอยากเข้าก็บอกได้นะ จะให้รีวิวเป็นพวกใช้ถืออะไรสินค้าอะไรก็ได้นะ โซนนมพวกไวตาบอกไวตามิลโยคงโยเกิร์ตก็มีนะ ช่วงนี้ ไปดูเครื่องเครื่องดื่มดีกว่า มีเครื่องดื่ม ตัวนี้เครื่องดื่มเป็นแก้วนะ เป็นออน ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ พาไปดูชั้นสองของเรานะคะเรือเรือก็จะมีสองชั้น เดี๋ยวไปดูชั้นสองดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง ขายกาแฟมีมีที่นั่งรับรองแขก มีที่เป็น private ก็แบบว่านั่งส่วนรวมได้ ใครสามารถใช้บริการทานอาหาร นั่งสวยๆแบบตั้งทานข้าว ได้ แห่งแรก ต้องมาต้องมาลองให้ได้นะ ว่าเซเว่นเรือที่พัทยาใต้ โอเคแหละ ตอนนี้หิวมากเลย ต้องไปหาอะไรกินก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ ฝากกดฝากไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ช่องตามฉันมา channel อย่าลืมนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ